ครับผมวันนี้พ่อใหญ่หาญก็อยู่ที่อำเภอจตุร้อยเอ็ดนะครับ มาช่วยทีมงานกลต้นไม้ โอ้ย พุ่นรถอีป๊อกน้อยครับ <laughs> รถอีป๊อกน้อย ยังไม่ได้ห่อหยังหรอกพี่น้อง คันชักคันส่งปั๊มเฟือง นั่นแหละ แจ้งไปว่าอัน งอแขนบ่เข้าพ่อใหญ่ว่าซั่น รถก็เป็นตาฮักครับ นี่ จานปังก็เลยไปทำการโมดิฟายมารอบนึงเลยพี่น้อง ถอดออก ไล่ไปแล้วมาบัดนั้นใส่สะพูนวาล์วหัก แกนเจ้า แกนวาล์วหัก อาจารย์บังว่าอย่าเอิ้นสะพูนหลาย เอิ้นยาก อาจารย์ปังว่า อาจารย์ปังแล้วไม่เอิ้นแกน นี่ แกนหักคอหล่อ ส่งไว้ให้หมดละ พ่อใหญ่ใจเราเฮ็ดให้มาให้ใหม่ จอเจริญร้อยเอ็ดเฮ็ดมาแล้ว อาจารย์ตุ้ยก็กำลังประกอบอยู่ โอ้ย พี่ แผนกต้นไม้เพิ่น มาจากกำแพงเพชรพุ้นเด้อพี่น้อง มาซื้อไม้บ้านเฮาไว้ ซื้อไว้แล้วเนี่ย นี่เพิ่นมาเช่าที่หม่องนี้ไว้ ซื้อแล้วเพิ่นจั่งสิเอาส่งไป ส่งไปกำแพงเพชรว่าซั่น แถวบ้านบ่มีพ่อใหญ่ว่า ถามเพิ่นแล้วว่า ไปได้จานปัง
กำลังห้อยคันชักคันส่ง
แม่นแต่ได้ลองแล้วไป
ได้แล้ว มันหลายขั้นตอน
หลายขั้นตอน อาจารย์ว่าหลายขั้นตอนครับ เสร็จแล้วก็ลองโยกเบิ่งนี่แหละ โยกเบาๆ เบิ่งมันขึ้นมันลงบ่ โยกแฮงหลายมันจะหักไหมล่ะ รถอีหยังบ่นี่พี่น้องเอ้ย รถน้อยๆ เป็นตาฮักคัก พ่อใหญ่หาญก็ซ่อมไปซุอย่างซุแนวนั่นแหละ เอา เห็นหม่องเป็นแล้วล่ะ มีหยังดอกไอ้ ใส่แกนวาล์วหัก ใส่แล้วก็สิได้ทดสอบให้เพิ่น วันนี้ที่ร้อยเอ็ดครับผม จตุรพักษ์พิมานครับ